มาทำผมให้อาชีกันค่ะเช้าวันนี้มีออกไปทำธุระข้างนอกก็มาทำทรงผมง่ายๆแบบฉบับที่หม่าม้าพอจะทำได้ค่ะโจทย์คือต้องติดกิ๊บอันนี้จะทำทรงมัดครึ่งหัว
ค่ะ ค่ะ ใน ค่ะ เลย
จะทำผมขาดไม่ได้เลยค่ะชีแว็กโรงเรียนไปเที่ยวไปทำงานได้ใช้ทุกวันจริงๆค่ะใช้ปาดเก็บลูกผมไรผมปาดไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนเวลามัดก็คือง่ายขึ้นมากๆผมที่เนียบเรียบกริบแบบที่หม่าม้าต้องการเลยค่ะหม่าม้าจะชอบให้ผมลูกเนียบแบบนี้
ค่ะ จะไป นี่ ปาด เวล ได้ ใน ค่ะ
ไม่ชอบเห็นลูกผมไรผมหลุดลุ่ยเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะการทำผมจะง่ายขึ้นดีขึ้นเพียงแค่มีชีแว็กจริงๆค่ะทุกคนเสร็จแล้วมาเก็บความเรียบร้อยวันนี้จะพาอาชีไปทำงานค่ะต้องเนียบนิดนึงแค่นี้เลยค่ะทุกคนอยู่ได้เย็นๆแล้วก็มาถักเปียก็มัดรวมกันแบบนี้เป็นมัดผมครึ่งหัวก็ยีเปียให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงจะได้ผมทรงนี้น่ารักมากแล้วผมครึ่งหัวที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็ติดกิ๊บอันนี้ติดแล้วจึ้งมากทุกคนดูน่ารักฟุ้งฟิงสุดๆแล้วค่ะทรงผมง่ายๆก็ดูสวยได้แต่มันต้องเนียบค่ะทุกคนหลุดลุ่ยคือไม่สวยเลยสร้อยคอกันนิดนึงอันเสร็จเรียบร้อยกับลุควันนี้ธีมฟุ้งฟิงค่ะอย่าลืมกดชีแว็กนะคะทุกคนของมันต้องมีจริงๆใช้แน่นอนพิกัดที่ตะกร้าเลยค่ะ
ไม่ ทำ คือ ดู มัด เรา ใช้ อยู่ เสร็จ แล้ว กลาย แล้ว ค่ะ ได้ เรียบ ค่ะ ดู บอก เพียง ถ้า ใส่ เป็น ติ ค่ะ ได้